สวัสดีครับวันนี้ครับพ่อจะมาทำซีซ่าสลัดโดยนำเสนอในรูปแบบของครัวซองครับเริ่มเลยครับ ผักกาดคอสครับวันนี้ครับพ่อเลือกแบบ baby cos เพราะคอปเปอร์อยากได้ความกรอบของผักครับ เบคอนครับ ใครชอบแบบแข็งหรือว่าแบบนิ่มก็ทอดได้ตามสะดวกเลยนะครับวันนี้คอปเปอร์มีตัวช่วยเป็นน้ำซีซ่าสลัดแบบสำเร็จรูปครับ พาเมซานชีสครับ มีทั้งยูเล็ก กับยูใหญ่มาก อืมมีกลิ่นที่เป็นเอกลักษณ์ครับครัวซองครับ เศษครัวซองครับ อืม ถ้าหอมขนาดนี้มันน่า น่าจะอร่อยอืม อืมกินดูดีกว่า อืม อร่อยอืม ปากเขาว่าเป็นแบบนี้อยู่แล้วเหรอเนี่ย อืม เยอะเลยนะคะวันนี้เขาก็จะเอ้ยเยอะเลยนะคะก่อนอื่นเขาก็จะหั่นผักก่อนนะครับ หั่นผักเล็กก่อนดีกว่าเอ้ยมีดไหนเนี่ยมือมีดเหรอเนี่ยว้าว เขาก็ล้างมือเยอะนะครับ หมดแล้วใช้ได้แล้วนะครับ เสร็จแล้วใส่ เศษครัวซองลงไปนะครับ ใส่น้ำสลัดชีซ่าลงไปนะครับ แล้วก็ใส่พาเมซานลงไปนะครับ เสร็จแล้วก็คลุกให้เข้ากันนะครับ เฮ้ย ใส่ได้แล้วนะครับสุดยอดเดี๋ยวขอว่าชิมก่อนนะครับ เฮ้ยเฮ้ย
อะไรลูก
จะชิมน้ำซุป อืม อืม หวานเยอะมากเลย อร่อย เสร็จแล้วเราจะมาเปิดครัวซองกันนะครับ อืมโดนมือเลยเนี่ย หั่นแบบเนี้ยโอ้ย ไม่ต้องขาดนะครับ เสร็จแล้วก็ใส่ซีซ่าสลัดลงในครัวซองนะครับ เปิดไว้ เสร็จแล้วก็ใส่เบคอนลงไปนะคะ สองอันเลย หนึ่ง สอง สาม
หมดแล้ว
สี่
ชอบกินเบคอนเหรอ
เสร็จแล้วก็พร้อมจัดเสิร์ฟครับ ทูยาซิมครับ กินกัวซองกัว กัว กัวซอง อ่ะ อืม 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 อ๋อ อ๋อ เข้ากันอร่อยมากเลยนะคะ อืม บ๊ายบาย